ยินดีต้อนรับสู่นครพนมนะคะ ขบวนแห่ของผอนะคะ
ค่ะ branding แล้ว
เธอตบรักฉันทำไมโม
บ้านนี้ต้องโดนตบทุกคน
<laughs> ปีที่แล้วก็มาไม่ใช่หรอ
มา
ปีแล้วลดไหม
อันดับหนึ่งอ่ะ ไปเล่นนครพนมกับน้องบอย
โอ้ยจะได้เข้าประตูแล้ว
อะไรมึงหน้าพระธาตุไอเพียว
เพียวหน้าพระธาตุแบบนี้ไม่ได้ ลูกบ่าวแม่รอยังไหนเลยพี่ไอ้ยา หนุ่มอีสานนะ ครั้งแรกของสาวใต้ ไอ้พวกหน้าทั้งหลาย
มีการล้ำสู้เกิดขึ้นจากโมเดลนี้
ทุกคนคือมาด้วยใจที่แบบว่าเต็มเปี่ยมจริงๆ เอ เค เอ ทู นครพนมเจอนะคะ
พอโมเดล
เปิดประตูได้ค่ะป้าป่า พออีเพียวมึงทำเป็นคลิปด้วยนะ ลงช่องพอโมเดลอะ
พอโมเดล
ยินดีต้อนรับสู่พระธาตุพนมนะคะ จังหวัดนครพนมยังเหรอ
ยัง ดอนเมือง เอ้า มาด้วยเหรอ
มา ไปส่งลูกชายขึ้นเอ่อสังเวียนแห่
สังเวียน จุบจุบ เฮ้ย อะไร ทำดีๆได้ไหม
พอโมเดลนครพนม พอโมเดลนครพนม
เออ พอมาเด็กนครพนมปะ
สำหรับคนที่ติดตามพอโมเดลไม่ต้องงงนะคะ ว่าทำไมถึงมีพอโมเดลบ้างมี ไอ จี ดี ไอ จี บ้าบ้างนะคะ
มันต้องแยก part กันทุกคนสามารถติดตามได้หลายช่องทางนะคะแล้วก็
ไม่ มันมีสองคน
สามารถจ้างงานได้หลายช่องทางเหมือนกันอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบไหนอยากได้คลิปแบบไลฟ์สไตล์ต่างๆก็อีกช่องหนึ่งอยากได้แบบทางการอีกช่องหนึ่ง
สไตล์คุณหนูก็ช่องหนึ่ง มันมีสองคนฟิวดอกฟ้ามาวัด
ดอกคนเรามีหลายบุคลิกได้
ฟังนะรออีเพียวไม่ผ่านตมว่ะตอนนี้กูงงไปหมดคืออะไรเนี่ยสแกนหน้าไม่ผ่านแล้วก็ชีหายตัวไปแล้วตอนนี้อีมูอีเพียวแต่ทรงผมนี้ฉันดูเด็กนะ ติดตมเหรอคะพี่มู
ใช่ค่ะติดตมเขากลัวแบบไป
มาถึงมาติดตมเลยค่ะฉันงงมาก
เขานึกว่าเป็นไอ้นี่
เอ๊ะติดตมเหรอคะ ติดเกลือครับ เห็นไหมไอ้อ้วนบอกแล้ว ว่าให้ใส่ส้นสูงมา ติดหล่อเหรอ
หล่อ
ติดหล่อหรือติดเกือก
หล่อ
เกรดเท่าใดคะ
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ขานำไปเลยค่ะ
ฟิก
เจอกันอีกทีที่นครพนมนะคะบาย ถ้าไปใต้ต้องซื้ออะไรนะ
ซื้อคิปปี้ครีมครับ
อ้าวหล่อนซื้ออะไร
มี่เอมิลี่ไก่ฉีกแม่แม่ล่ะ
ฉันซื้อกระเป๋านารายา เจอแน่สองใบ นารายา
เบอร์แกว่าเพื่อน
แม่นี้ลูกชอบมากนารายา อ้าว ได้ไปร่วมเอ่อทำกิจกรรมอะไรกับทางกองประกวดบ้างหรือยังไปกินส้มตำไปอะไรเงี้ย ไม่ ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไปอะไรนะ คีน
งง คีนิกคลินิกไปคลินิกไปอะไร
ี เออไปคลินิก ใช่ แล้วก็ไปไหนอีก
พี่มูดูแลน้องเหรอคะวันนี้
วันนี้มาดูแลภาพรวมต่างๆคุณแม่คุณพ่อคุณน้องคุณนา
อะไรไม่รู้เพียวแม่อยากดอเอาออกมาดิ อืม บามึง เพียวยัง
เพียวอะไร
อย่าทำ อ้วนไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหน
นครพนม
อ่ะ น่ารักมากไม่น่าเชื่อนะคะหยุดดิยินดีต้อนรับสู่นครพนมนะคะ ขบวนแห่ของผอนะคะ
ต้องค่ะ running แล้ว
สวยแน่นอนเหรอพรุ่งนี้
ว้ายตื่นเต้นแล้วอ่ะ จริงต้องนอนก่อนแล้ว
มาบ่อยไหมคะนครพนม
ไม่บ่อยนะเอาจริงๆเนี่ยตั้งตั้งใจ
ไม่ ครั้งแรกวะเนี่ย
ไม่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 หลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้กลับแบบว่าเออเขาบอกว่าปังแล้วก็เลยมา
เออ น้องเขาบอกว่ามามาแล้วก็ปัง
ใช่
แต่ไม่รู้รถไหนรับเราเนาะ
ถูกต้อง
นี่ไง
อาจารย์หนูไม่บอลเนี่ยค่ะ
อื อ สวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆอย่าตบหน้าฉัน เธอตบหน้าฉันทำไมโม
มาถึงนี้ต้องโดนตบทุกคน
โอ้ยสวัสดีค่ะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เรื่องระยำต่ำจิ้มจุ่มนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงแล้วมันอากาศหนาวลากมูก
เพิ่งจบนี่
จีบกันอ่ะ
เหนื่อยอะพี่
เหมือนโดนลุมโซมอ่ะ
เสนอไปใส่บาตรแปดโมงเออหกโมงเช้าอ่ะ ปะหน้าพระธาตุ
ถึงมาแล้วค่ะ
ถึงแล้วทุกคนอากาศแอบแบบ
อากาศหนาวมาก
ตะลึงตะลึงอยู่ แต่เขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าปีนี้ไม่ได้หนาวขนาดนั้น
ครั้งแรกนะคะสำหรับ มึงขนาดไม่หนาวกูหนาวจังแล้ว น่าจังแล้ว คนใต้มาเยอะแล้วนะคะ
ครับผมคนบ้านเดียวกันครับ
มัน
กับพี่ซูน่านะครับ
เมื่อหลานเล่มันแล
ใครคนใต้
งานเริ่มงานเริ่ม
ไม่งานเริ่มงานเล่มา
ค่ะ ใครคนใต้ค่ะ
อืม ทาแรกเกยนี่ตีต่อเช้านะ โอ้พอ น่าว่าได้ช่วยห้ามต่อเช้า
อีเนตตี้คนจังหวัดได้ครับ
เป็นคนกรุงเทพมหานครค่ะอำเภอเมืองค่ะ
ค่อยก่อนเหรอ
กรุงอ๋อเหรอกรุงเทพมหานครไม่เป็นคนนี้เอาจริงๆนะ เป็นคนหาดใหญ่
ปีที่แล้วก็มาไม่ใช่เหรอ
มา
ปีแล้วลดไหม
อันดับหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวเราเราได้ขอพงขอพร
ส่ง ขอพรนะอันนี้เขาบอกว่าให้มาขอตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเวลาขอคนเยอะเดี๋ยวพร
จะแย่งกันเยอะ
เดี๋ยวพรไม่ถึง
พรไม่ถึง
เข้าใจไหม
เออ
ไปเล่นนครพนมกับน้องบออยากให้อายไปพ่อสาวน้อยเมืองผู้ไทย
โอ้ยตื่นเต้น ร้องเสียงชายเพราะนะ พระธาตุพนม
อ่ะ
ลานกราบก้มสิบนิ้ววันทา
เห็นไหมแม่
ฉันอยากให้มีที่ป้าย
ป้ายเรามีอะไรอ่ะป้ายนี้มีพระธาตุป้ายเรา
มีพระธาตุนครไง
อ๋อใช่พระธาตุ
ว่าครั้งแรกเลยค่ะต้องทำตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะเราต้องมาขอเขออะไรยังไงต้อง
ตื่นเต้นไหม ต้องถามคนที่มาปีที่แล้วว่าเขา
ห้ามอะไรบ้างไหม
เราได้เออ
ปังแค่ไหน
ลูกตื่นเต้นน่ะน้องโมคะพี่เป็นคนใต้นะพี่ไม่ค่อยไม่เคยมาที่นี่เลยไม่เคยเลยเออเขา
ไม่เคยเลยเหรอครั้งแรกปะ แล้วพรุ่งนี้ทุกคนจะได้เคยมาแล้วปะ
ยังไม่เคยนี่ไง
เอาเหรอ ก็คือพรุ่งนี้จะมีการแห่พระอุปคุตซึ่งเขาจะเอาเอาขึ้นมาจากน้ำโขงแล้วก็แห่มานี่
ค่ะ
ซึ่งเข้ามาสักการะพระธาตุพนมที่นี่เป็นที่เอ่ออ่ะพูดง่ายๆว่าเป็นที่เก็บกระดูกของพระพุทธเจ้า
อ่า
ชิ้นส่วนกระดูกของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเลอค่าที่สุดล้ำค่าที่สุด เพราะฉะนั้นขอพรได้เลย
อ่าเออฉันรีบขอไปตั้งแต่วันนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แย่งกันฮ่าอีหลอกผมมันคนโดนเยพระธาตุพนมหลานกราบก้มสิบนิ้ววันทาสาธุเด้อถ้ามีชาติหน้าให้หลานเกิดมาบนถิ่นอีสานโอ้ยจะได้เข้าประตูแล้วเออ
อะไร มึงหน้าพระธาตุไอเพียว
เพียวหน้าพระธาตุแบบนี้ไม่ได้
สวัสดีครับ
วันนี้พอโมเดลมายึดยึดช่องสุนาครับ ก็วันนี้ที่ไหนครับ
พระธาตุพน
พระธาตุอะไรนะวัดวัดพระธาตุพนมครับครั้งแรกมาครั้งแรกเลยครับพี่
ม ใช่
หน้าเล่จังลาวอกนี่ดอก
ไปครับพอโมเดลพาเที่ยวครับ
ไปครับ เจ้าของช่องวินจังไงทำไมนี่
ปกติไม่มาครับ ก็เข้าวัดบ้างครับ
ปกติเข้าแต่อะไร เข้าแต่เกม
ก็จะใช่ นี่ครับ
ยังไง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอะไร
เหนื่อยข้าว
เหนื่อยข้าวอยู่หรอ
เหนื่อยข้าว
ไม่เอมทีเลยหรอ
พี่เมื่อกี้กินข้าวได้ไม่ถึงครึ่ง
แล้วก็
อีโมบอกว่าแม่ไปหน้านู้นก่อนไม่หน้าพระธาตุก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบปิดแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเปิดใหม่กินข้าวไม่ถึงครึ่งทีนี้เหนื่อยอยู่เลย
เหนื่อยอยู่เลยนี้ทั้งวันแล้วนี้
แล้วหมูจุ่มแล้วเดี๋ยวไม่ทันได้ช้อนเข้าไปที
เออ ในพงแห้งปะ
อืม
พระธาตุพระธาตุพระธาตุ
เหล่าสาวงามในวันพรุ่งนี้นะคะกับเหล่าชายงามจากเวทีเทพบุตรแตงโมแซ่บเวอร์อุ้ยลูกบ่าวลูกบ่าวนี่อืมเนตตี้
อีกสองรูปครับหนึ่งสองสาม
อืมพ่ออ๋อ
หนึ่งสองสาม
น้องโยสวยมากออมเชอสวยมาก
เอาสวยๆอ่ะลองไม่พนมมือบ้าง โอเคหนึ่งสองสามโอเค
นี่
ทุกคนมองกล้องนะอย่าเพิ่งพนมมือเอาธรรมดาก่อนหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่งครับกล้องอื่นได้ยังครับโอเคพนมมือครับ
อะไรนี่ คนเยอะมากแม่
ค่ะ ข้างในเขาจะเป็นการเข้าร่วมเซตกันนะคะระหว่างเทพบุตรแตงโมแซ่บเวอร์กับเหล่าสาวสวยทั้งหลาย
มันดีดอะไรวันนี้คืนนี้
ชะนีจริงหมดเลยค่ะ เฮ้ยฟังนะโดนทิ้ง ไปพาหลอกพวกเราว่าเออหยุดกินแล้วก็ให้ไปถ่ายรูปที่หน้าพระธาตุก่อนแล้วเดี๋ยวพามากินกินต่อยั้งไว้ที่เหลือ อืมสรุป กูแวะลุงดำดีกว่า
เอื้องดำเอื้อง
โดนกับกูเดินไม่ยอมค่ะกูกินหมูจุ่มยังไม่อิ่มกูขอเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งกลับมากินใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะอีดอกแห้งหมดเลยอ่ะ แห้งหมดเลยอีเพียว
เดินมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
เออ
เป็น อะไรนะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดทะเล
ข้าวผัดเรียนไม่ใช่พักตัวเวนเหรอข้าวผัดเนียตั้งแต่มาเวนชิบหาย ไม่มีแก๊ปรับนะคะ
ไม่ใช่เรามาเดินเที่ยว
นอนมาแล้วเออ
นี่คือการซึมซับบรรยากาศเขาจะ
มาแล้วก็ให้คุ้มนะคะตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขง
เพราะเรามีอันนี่ไง เพราะเรามีโปรโมเดลอีดอก
นี่อะไรวะ
พอโมเดลครับ
วิทยาลัย
โพโพด้วย
ธาตุพนมมหาวิทยาลัย นครพนมเหรอ เลิศเลิศว่ะ มุกดาหารไปทางนี้นะคะ พี่เปิดร้านให้หนูลอยเร็วหนูมารับอ่ะซ่อมไฮดรอลิกนี
เอ้อมันพังแล้วของเราอ่ะ
มาช่วยหน่อยเปิดร้านหน่อยเร็ว ฮัลโหล ทุกคนเราเดินมาทั้งหมดหกกิโลนะคะตอนนี้ถึงโรงแรมแล้ว
เดินฉ่ำพอโมเดล
พอโมเดลฉบับสายเดิน
ฉบับ cardio ครับ
โอ้ยตายแล้วกูเห็นโรงแรมแล้วกูดีใจจังเลยจะบ้าตายโอ้ยมีคุณลุงสวัสดีค่ะ เริ่มพิด fitting พระธาตุพนมคืนนี้นะจ๊ะพรุ่งนี้นะจ๊ะ หมุนหมุนเดินเออ อย่าให้เด็กมันเสียลูกทำดีๆอนาคต ก็จะเกินยังไงวะ ก็เดินปกติอะไรเป็นโพโมเดล
เขาไม่แบบต้องส่งตัวมาเดินให้เต็มเท้าสิ
มันใส่ไม่เต็มเท้าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้ให้เต็มเท้า
เออควายถูก ทำได้ทำไม่ได้หมด โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องแปดโมงเอ้ยตีสี่ มาแล้ว อาจจะยิงนิดหน่อยนะคะ น่าจะพังหมดแล้ว อุ้ยพังหมดแล้วจริงๆ อุ้ยแต่ยังสวยอยู่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แม่แต่กี่โมงคะ
พรุ่งนี้แม่เป็นกี่โมงดี
ตีสาม
แม่ต้องเสร็จกี่โมง
เสร็จพร้อมเขาต้องออกไปหมดพร้อมกันหมดเลย
ไม่ใช่แต่งตีสามเลยบอกตีสามมีเพียวเพิ่งได้ตื่น
ตีสี่
แต่งตีสามก็ได้เออมันก็ต้องตื่นแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกลัวมันนอน
เออได้ก็ตีสี่ก็
ก็มันตื่นเราก็แต่ง
นี่เรานอนเป็นแนวนี้อย่ายาวกับ
ไม่แล้วทิศทางมัน
เหมือนเดิมเท่ากัน
ทิศทางมันถูกต้องไหมหรอ
เรื่องทิศคือเป็นเดียวมันไม่เชื่ออยู่แล้วมันรับที่ธรรมชาติ
ไม่แต่เราสองคนไง
แล้วฉันว่าอีตะวันออกตะวันออกอยู่นู้น
แต่ปลาออกปลาตีนเหรอ
ปลาปลาอะไรนะ
ปลาตีนปลาปลาตีนปลาหัวนอน
ปลาออกปลาตก
ปลาออกปลาตอก
บ้าน บ้านยายหนุ่ยถอดตอก
ปลาหัวนอนนั้น เนี่ยปลาใหญ่เอียดนั้นปลาหัวนอนนั้น จับได้ไหมเปรี้ยว
อีพี่เราใส่แต่ใบนอนไง
อะไรอ่ะ ฮะ
ใส่แต่ใบนอน
เหี้ยอะไรนี่ ไม่แอบข้างหน้าคล้ายพี่เสือตอนแบบแต่งชายอะเพียวคืออะไรมาโชว์ขาอ่อนอะไร เพียวไม่เล่นขาเลยเหรอ
เล่นก็ให้ก็ไม่ให้ขาใหญ่ไงเล็ก
ทำไมขามันเล็กไปเลยอะ
ซิกแพคอะไรมันอ้วนแล้วนี่อ้วนบวมเนี่ย
เอ้าไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มันบวมบวมอันนั้นเลย
นั่นขอบอะไรอะเขาเป็นขอบอะไร
ไปกินเยอะ
วันนี้เป็นขอบอะไร
เอ้มีอยู่
ขอบ ซี เค หรอขอบอะไร อ๋อเป็นสีขาวด้วย
มีอยู่ที่ไหน
วี ซี เค
แล้วนมล่ะยังกระดิกได้อยู่ปะ
ได้เสมอ
ไหนไหน โอเค
ผ่านพ้นกันไปกับการนอนหนึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้สวัสดีทุกคนนะคะที่ได้ตื่นมานะคะ ตอนนี้วันนี้เวลาตีสี่ศูนย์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 นะคะ กำลังส่งลูกเพียวนะคะเข้าห้องเชือดนะคะฝั่งโน้นนะคะอีมูตายเร็วๆนี่ช้ามากตายโหง
ผู้หญิง
ค่อยกระลามเร็วค่ะนั่นคือเขาบรรทัด
อุ้ย
ไม่ได้ทำไมมีฉันไปเติมเต็ม ไม่อยากเห็นเธอตรอมใจก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เลือกฉัน
เดินทางมาถึงครึ่งทางโอ้แต่ละสวยมาก วันนี้นะเป็นแบบว่า
ผิวนี้นะไม่ลงผิว
หรอ
แต่งแค่ตา
บ้าลงหน่อยเถอะ ลูกบ่าวแม่หล่อยังไหนไรที ไอ้ยา หนุ่มอีสานนะ เผาจังในนี้เดี๋ยวของเพียวเติมให้เป็นประมาณนี้นะคะ
ได้ เลย เติมไปแบบนี้เหรอ
เติม ขนตรงขนตาต้องใส่ด้วย
โอ้โห
ต้องมีด้วยนะ น้อยใจนะ
ไม่งั้นไม่ยอมหรอ
ไม่ยอม
ลิฟลิฟลิฟ
ลิฟอิด
ลิฟมีลิฟ
มีลิฟก็ต้องมีออย โคกอันนี้
เพียวใกล้มากพี่ชูตาบอดไอ้หมอ
ชีโดนัท เจอกันในขบวนนะคะ
คิดว่าห้องอื่นมันก็ไม่ใช่ห้องเราหรอกมั้งเพราะไม่ไม่ไม่น่ามีใครมาธุระกับเราแล้ว
สรุป
โอ้มางามเช้า
หรอเออเดี๋ยวไปนั่ง
พอปุ้งปุ้งปุ้งคิดว่า ก็เลยหาไปถามเจเราสึกว่าหรือว่าห้องเราวะ
อุ้ยน่ารักมาก ติดตามอยู่นะ
ครับคิดถึงพี่สุนาจังเลย
คียอกอุ้ยนี่ได้ออกเป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สองพี่น้องเฮ้อ
ได้ออกสุนา Channel เป็นครั้งที่สอง
ลูกเบาดีใจ พูดติดพูดพูดใต้ติดติดติดเหนือติดอีสานไปเลย พูดใต้สำเนียงเวียงจันทร์ครับ
อายามือใช้กับมือชีคนละซี
เข้าหมดเลยวะโดม
ไปเลยค่ะเด็กคนชาย สวัสดีค่ะพี่บอลยามเช้านะคะ ดีนะที่
คุยกันไว้เมื่อวาน
แต่งชาย
ไม่แต่งอะไรเลย
ไม่เพิ่งเพิ่งขอชุดขออะไรเขาวันนี้
สุนาใส่ชุดอะไร สุนาบอกพี่ว่าไม่ใส่ชุดอะไรใส่ชุดธรรมดา
ไม่ก็บอกว่าถ้ามันเกิดมันมีผ้าเหลืออะไรเงี้ยขอได้ไหมครับพี่โมนี่เป็นผ้าแบบ
นี่คือผ้าเหลือเหรอ
ผ้าเหลือเหลือ
แล้วผม
ผมก็ผมเหลือเหมือนกัน เหลือจากชิงช้าสวรรค์ก็เลยแบบ
กระเทยมันเชื่ออะไรไม่ได้จริงๆ ไม่แต่ง
ไม่แต่งไม่ชอบ หูดูผู้ชายเร็วลูกพาดูผู้ชาย
เออนี่เป็นเหล่าแบบว่า เทพบุตรแตงโมแซ่บเวอร์นะคะที่ได้รับรางวัลในวันนั้นวันนี้ก็มาร่วมในขบวนแห่นะคะพระธาตุพนมของเรานะคะ
ขอวางมือลงกันหมดคนก่อนนะครับโอเคครับ สาม
นี่เป็นแม่แม่เด็กๆ
อะไรเนี่ยน้องออมสวยมาก
เอาเลยเอาเลย
เคยมีร่มท่านบ่ไอ้
สวยมาก สวยมากตายห้อง เออ
ใครปล่อยอีพระธิดาองค์เล็กมาเล่นเนี่ย
ที่นครพนมนะครับ
สวัสดีครับพ็อกซี่มาก
มึงฟังนะยังไม่ได้เดินขบวนที่กูเจ็บตีนมันเลวค่ะทุกกับโคเบลอนี่ชาติต่อเดียวอืม เบาลาวกูอะ ตอนนี้นะคะแม่ๆนะคะพี่ๆป้าๆนะคะเริ่มแต่งกายนะคะเข้ามาในงานเป็นเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะเดินไปตั้งขบวนของน้องแตงโมนะคะ
สวยเวอร์
แม่ลูกตื่นเต้นนะ มีแต่สวยๆทั้งเลย แม่ลูก ลูกตื่นเต้นงานเช้า ครั้งแรกของสาวใต้แม่ละอะไรนะลูกไม่ไหวนักเล่นน้ำแป๊บนึงนะ อะไรนี้ไอ้พวกหน้าทั้งหลาย เซ็ตหน้า แม่รักเจ้า
เริ่มเดินแล้วนะคะทุกคน เริ่มเดินแล้วเริ่มเดินตะลุยเลยโทษนะคะคุณพี่
มั่วนะ ฉันจะอยู่เซ็ตคุณแมวอะ
มีการลำสู้เกิดขึ้นจากโนเนตตี้ หน้าคุ้นมากใครคะเนี่ย มาบ้านงานจุกเทกันแค่นี้ก็ดี
สิบ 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 แล้วก็ ห้าสิบค่ะ แล้วก็ร้อยค่ะ
และตอนนี้ขบวนก็เริ่มเคลื่อนอีกครั้งแล้วนะคะ
ขบวนเราจะเริ่มเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการรำขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำโดยนาคเล่นน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตะลึงมากอ่ะ
ชอบมากสนุกมากชอบว่าปีแรกปีหน้ามาอีกรู้สึกมาแล้วแบบว่า
ปีแรก
อิ่มบุญแล้วก็พี่น้องสองฟากฝั่งเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวหรือว่าอะไรต่างๆที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะคะทุกคนคือมาด้วยใจที่แบบว่าเต็มเปี่ยมจริงๆขอรำก่อนนะคะ
แม่หนีบเสียงทำไมอ่ะ
อะไรนะ
แม่หนีบเสียงทำไม ถ้าหายนะ ถ้าหายนะ เลิกแต่งหญิงวะ
ถ้าหายก็จะเลิกแต่งหญิงไง หายไปเลยค่ะ
อย่ามีโกโบริด้วยโกโบริโกโบริ
เดี๋ยวจะพาเอ่อ โกบุริอังสุอยู่นี่นะอังสุอยู่นี่
นั่นไงโกโบริแต่เราจะเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ของคุณพี่มาเลยค่ะ
เข้าไปสักการะเนาะองค์พระธาตุพนมนะคะแม่เนตตี้รวมรวมชายตลอดชายตลอด
เนตตี้รวม รวมชายครับเอาเลยครับ รวมชายแล้วก็แบบว่า รวมทุกรอบประมาณแปดรอบไปตอนนี้ แม่เนท
แม่เนตรวมตลอดเลยชายเชยอะไรต่างๆ
อะไรนี่เพียว แม่เสียวนี่อยู่เที่ยวบ้านเลย
อีเราชอบเต้นมาก ชอบเต้นมาก ทำไมไม่เป็นแดนเซอร์ แม่แก ระวังเป็นลมนะคะ
กำลังเดินทางกลับมานะคะพี่ๆเพื่อนๆ
ยาวดีครับ
ยังเหรอ
ยังอยู่
นครพนมนะคะ
อยู่ตรงโอชิเนะครับผมข้างในเลยโรงแรม
อะไรนี้นครพนมรู้ไหมนะต้นลำไยมิซาเอะ ลำไยมิซาเอะเมื่อคืนเมามากขอ
มาเลยเนี่ยถึงแล้ว
recap นครพนมเอารถมาแล้วอีโน เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะในตัวเมืองนิดหน่อยขอบคุณนะคะ
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาแก้วนะคะ แค่ได้นะครับ เพิ่มเติมนะคะหนูกินสองถ้วย อะไรนี้
จากใจคนรักก๋วยเตี๋ยว
อืม
ถ้าไปถ้าไปที่ไหนแล้วไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะรู้สึกว่าแบบไม่ถึงที่นั่น
รู้สึก
มันต้องแบบได้
ขึ้นเหรอต้องเช็คต้องเช็คจังหวัด
เออต้องเช็คทุกจังหวัดใช่ ตอนนี้เหลือแค่ <coughs> ราชบุรีป้าที่ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวที อ๋อไม่ใช่
กินในรถไฟอันตอนเด็กตั้งแต่เด็ก สิบบาท
หวาน หวาบาท อืม ร้อยนัด
ไหม
คือตั้งแต่เราเดินเข้ามามันหอมแบบ
เกาเหลาเพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมอ่ะ อีกหนึ่งนะคะ กินเยอะมาก